อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ อ่าเซียนเหลาเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลไปในคลิปนะครับ อ่าฝาก อ่าทีมนะครับ เจ้าบ้านนะครับ อิตาลีนะครับ พบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในเวลาตีสองนะครับ สี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสดนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับ อิตาลีนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ตามทรงของทีมนะครับ เต็งอยู่แล้วครับ เพราะลงเล่นมาแล้วนะครับ หกนัดนะครับ ยังไม่เคยแพ้ใครมาเลยนะครับ เป็นการชนะสี่ครับ เสมอ และเสมอสองเกมนะครับ ด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีตามทรงนะครับของทีมเต็งนะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะลงเล่นมาแล้วนะครับ หกนัดนะครับ เป็นการชนะสี่นัดนะครับ และเสมออีกสองนัดด้วยกันนะครับ สกอร์สูสีกันเลยนะครับ ไม่ได้ และนะครับ เกมนี้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เองพวกเขานะครับ จะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่เป็นทีมเต็งนะครับ ของกลุ่มนี้ด้วยนะครับ และในเรื่องของนะครับ แรงจูงใจนั้นนะครับ ก็มองว่า มีสูงด้วยกันนะครับ ทั้งคู่แน่นอนนะครับ เพราะเกมนี้นะครับ ถือว่าเป็นการตัดแต้มนะครับ ในการลุ้นแชมป์นะครับ กลุ่มนะครับ กันโดยตรงนะครับ แต่ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของนะครับ องค์ประกอบนะครับ ภาพรวมทั้งสองทีมนี้กันดูนะครับ นั้น ก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจกับ ศักยภาพทีมนะครับ และขุมกำลังตัวผู้เล่นภาพรวมของนะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ อิตาลีนะครับ ที่ยังดูแกร่งกว่าอยู่มากนะครับ ทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสทีมเจ้าบ้านนะครับ อิตาลีนะครับ จะกลับมาเก็บสามแต้มนะครับ ในบ้านตัวเองได้ในเกมนี้นะครับ มองว่านะครับ มีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับ อิตาลีนะครับ เหมาะสมกว่านะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ มักกะโรนีครับ อิตาลีครับ เด็ดแน่นอนนะครับ คู่นี้ครับ เป็นการตัดแต้มนะครับ ลุ้นแชมป์นะครับ ของกลุ่มสองทีมเต็งนะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ และแม้ว่านะครับ ฟอร์มภาพรวมนะครับ ในรอบนี้นะครับ ที่ผ่านมานั้นนะครับ อาจจะดูทำผลงานได้ใกล้เคียงกันก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าเทียบกันดูจากองค์ประกอบภาพรวมของสองทีมนะครับ ทีมนี้กันดูก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจกับศักยภาพทีมนะครับ และขุมกำลังตัวผู้เล่น ภาพ รวมทางด้านของ ทีมเจ้าบ้านนะครับ อิตาลีนะครับ ที่ยังนะครับ ดูแกร่งกว่าอยู่มากนะครับ เกมนี้นะครับ เชื่อว่านะครับ มักกะโรนีนะครับ หรือว่าอิตาลีเรานะครับ <laughs> น่าจะกลับมาเก็บสามแต้มได้ในบ้านตัวเองนะครับ อ่า สุดท้ายนี้นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ ทีมมักกะโรนีนะครับ อ่า อิตาลีนะครับ ชนะแน่นอนครับ เฮียฟันธงเลยครับ ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ขอนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ก็ขอฝากนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ